เราไปรอเลย ขึ้นเรือ
ที่กลับรถ ไหนที่กลับรถ
หืม
บอกว่ามีที่กลับรถอยู่ข้างล่าง
มีเหรอ
มีแต่รถขวางอยู่เนี่ย
อู้น้ำท่วม ไปไม่ได้เลย
ขี่ลงถนนตรงน้ำท่วมหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ มีเรืออยู่ด้านล่าง ไปได้ไหมล่ะ โอเค ไปเรือลำนี้เลยใช่ไหม
พอยัง
ยกเลยผู้หญิง ลงไปก่อน
เอาเอาไว้นี่
ฮะ
น้ำสกปรก
อู้ น้ำ เดินเรือ
เฮ้ย ออกออกเรือเขาจะมา ไหนไปฝั่งไหนอ่ะ ไปฝั่งนี้ไงฝั่งนี้น้ำลึกไงฝั่งนี้น้ำตื้น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร เอฟ ซี เราไปไหนเมื่อกี้เนี่ย เอ้ยมาขนของช่วยด้วย เรามาสิคุณอ้วนดับเครื่อง
จับทำไมอ่ะ
ดับเลย อีกตั้งนานกว่าจะเสร็จ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ
เรือมันจะถูรถ
นี่ค่ะ เราก็ลงมาแล้ว ขนลงค่ะ
มาดูดิดูเองถูรถอยู่นั่น
แล้วก็ไปรอค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำสีใหม่
ลงขาย เฮ้ย เรือเรือ
ดูสิ
ผมหนัก
โอ้ของทีมงานสารคามได้ห่อใหญ่มาก
เนี่ยห่อหนึ่งสองร้อยไม่อยู่ด้วยนี่
ใส่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ได้หมดแหละไหนอยากได้หมดนี่เขาจะจับเลย เรือมันรั่วป่ะครับมีน้ำอยู่
น้ำฝนครับ
อ๋อ นี่มันเป็นเรือของ
อืม
อบตเหรอ
อบตยืนใหญ่เป็นทางมา ของอบต
คูนินลงมา
ไม่ลง
ทำไมไม่ลง
เดี๋ยวคัน
หืม
เฮ้ย สะอาดหลวง
เออก็เป็นความสะอาดเนอะ
นี่เป็นแอลกอฮอล์ ล้างบาตร
ก่อนขึ้นมาบนรถ
อืม
ระยะ
ควรล้างขาด้วยนะคะ
อืม หัวคุณนั่นแหละ
อันนี้ลงหมดแล้วป่ะครับเนี่ย
เอาลงมาเลย
ฮะเอาไปเลยค่ะ
อันนี้น้ำแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือล้างขาเวลาเตะโพงหญ้า
พี่วุฒิขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวหนูเอาลง
ขึ้นเรือถอยหลังถึงจะถูก
มันอยู่ลึกแล้ว
เออ
นี่เออพี่เขาก็อยู่ตรงนี้พอดี
อยู่เป็นที่
นะ
ยกคนเดียว
เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเรือ
ไหน ไปไปท็อปเออต้องขับข้ามไปเลย
มายัง
เออใช่พี่เขาอยู่ตรงนี้พี่เขารอตรงนี้
คนมาแล้ว ไม่อย่าพาครับไปทั่วทีบทั่วเดียน
ผ่านโคตร
รับรองว่าเราจะหลงไปอีกหมู่บ้านนึง
เออ
ลองครับพี่ก็ลอง
นี่เราขับไปแถวนี้นี่นี่
มาขนช่วยหน่อยค่ะ
ขับรถให้หลง เป็นเรือน้ำอยู่นี่ เรือน้ำ
โอ้
ที่เราต้องขนก่อนช่างเอี่ยวก็เพราะว่าฝนตก
ฝนมันตกเดี๋ยวมันลำบาก
แล้วคุณนินก็รีบไปโรงเรียนด้วยพรุ่งนี้ เพราะว่ามีงาน พี่พี่กวาดมาทางนี้เลยเดี๋ยวผมเอาช่วย เออกวาดมาเลยเออ กวาดมาเลยกวาดมาเลย
มาพี่กวาดมาเออ พี่ในบ้านมีกี่หลังคาเรือน
ทะเบียนบ้านมันมีร้อยครับ
ร้อย
อืม
โอ้
ก็อาจจะอยู่ไม่ถึง
โหถุงยังชีพก็เกินนั่นนี่เนาะ
เกิน
แต่ได้ทุกคนใช่ไหมพี่
ร้อยแต่มันหลายคนน่ะ ร้อยบ้านแต่มันหลายคน
ร้อยบ้านแต่ว่าหลายคน
ผมจะเอาไปให้ตาคนที่บ้านหลังเนี่ย
จริงเราอยากจะเอาไปให้แบบถึงที่เขา
หลังแรก
นี่ไงเอาให้แกเลยนี่
เลยนะ เข้าไปไม่ได้
นี่
ตาคนเนี้ยบ้านหลังแรกเนี่ยแกโดนหนักกว่าคนอื่นแล้วแกก็เดินถือมีดอยู่ตรงเนี้ย
นี่เอาให้แกเลยนี่
เราลืมโทรศัพท์ไปช่วงหัวสายเดียวไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ที่รองเท้าแตะของผมด้วยไม่ใช่
เต็มเรือเลยครับนี่น้ำหนักเกินไหมเนี่ย
ดีนะบอกไวไปหน่อย
พี่น้ำหนักเกินไหมเนี่ย
ไม่เกินครับไม่เกิน
มีแต่ช่างไหมข้างหน้านะ
ใช้ช่างลอยเหรอ เดี๋ยวผมขอขับเรือหน่อยได้พี่ให้ผมลองขับดูหน่อยครับ
ไปก่อนเลยไป
เอาน้ำให้ลูกเขา
เออน้ำก็ใช่
ไปใช่ไหมครับ
แล้วก็สังฆทาน
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่หมดเลยครับใช่หมดเลย
ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลย
ตะกร้าไม่ใช่นะพี่
มันจะข้างนี้ไม่ใช่
เอาขึ้นอ่ะขึ้นขับดิ
ตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่ของผม ขึ้นขับอ่ะ
มันก็ปิวตัว
พี่มันไม่ไม่อันนี้เหรอ
อะไรครับ
มันไม่ติดเครื่อง
ต้องดันมันไปก่อนนะ ดันไปข้างล่าง อ๋อของไม่ใช่น้อยเงินหลายหมื่นนะเนี่ย
อืม
สองหมื่นเราซื้อห้าพันเอาคิดดูได้นิดเดียว
อืม
อันเนี้ย
อันนี้น่าจะน่าจะหลัก
ผมก็สองร้อยไม่ถึง
สามหมื่น เป็นเหรียญเนี่ยสามหมื่น ครับอ่ะเดี๋ยวครับ ยังไงเราจะไปกับเรือไหมหรือยังไงหรือ
ไปเลยไหมครับหรือไง
เราไม่ต้องไป
นะ
เราต้องไปไหมเนี่ย
ไปตัว
ไปด้วยกันดี
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ปะ ปะ
ไปคู่เลยครับ
นี่แหละ
คุณนินก็เอารถไปจอดตรงไหนอะจอดตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับจอดเทียบข้างนี้ก็ได้ครับเทียบเทียบเข้าไปเทียบข้างก็ได้นะ
คุณนินจะไปไหมล่ะถามแกก่อน
ไป จอดเทียบตรงข้างหน้ารถเนี่ย
ครับเพราะว่ามันจะมีรถไถแล่นไปแล่นมา
เอาในบอกมีที่กลับรถ
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ กำลังจะถึงฝั่งค่ะ พอดีเอาของไปบริจาคเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ จะเหลือน้ำนะคะ อยู่รถที่เดียว
กลับไปเอาน้ำอีก
ฮะ
เรากลับไปเอาน้ำ
ใช่ สวัสดีครับผม วันนี้ก็รู้สึกแบบ ปลาบปลื้มแทน อ่าผู้ที่ บริจาคมาช่วยเนาะ
ใช่
ปลาบปลื้มมากเลย
ถือว่าเราเข้าถึงจริงๆไม่ใช่ว่าเอามากองกองไว้แล้วก็กลับ
เราส่งถึงที่เลย อ่า ใช่
เรามาถึงมือชาวบ้าน
ส่งให้แบบให้เห็นเลยว่าเราส่งจริงๆถึงที่จริงๆครับ อ่า
ขอบคุณ
เนี่ยเห็นไหมถนนเนี่ย
ผู้ใจบุญที่บริจาค
ถนนเนี่ยขาวๆ
นี่ไง
ให้ด้วยนะคะ ถึงฝั่งแล้วค่ะ
แต่ด้านข้างนี่จะลึกนะครับ
เราขับไปตรงถนนไม่ได้นะ ใบพัดมันจะโดนถนน
ตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณเมตรกว่านะเนี่ยตรงร่องน้ำตรงเนี้ย นี่ก็รถเราจอดอยู่ข้างหน้านี่แหละ เราเดินฝ่ามา คือเราจะเข้าไปมอบ
เหมือนเหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอนเลยเนี่ย
ใช่เป็นแบกิวไง
นะ เออ
วันนี้เราจะหา
ปิรันย่านะ
คังคกมาคังคกดิ
อ๋อปิรันย่า
หาคังคกมากินดิบ
เจองูอเมซอนที่ลุ่มน้ำ
นี่ไงถุงยางชีพนี่ไงทีมงานเขาก็มาเหมือนกัน
คนช่วยเยอะอยู่นะ
เออ
เอา
อ๋อช่วยวิทย์น้ำหน่อย
ว่ามาทำอะไร
ก็มาบริจาคเหมือนกัน
แหม พี่เขาบอกว่าเรือกูไม่ไหวแล้วเขากลับไปก่อน
ไม่ต้องช่วยหลบไง
เรือน้ำมันหมดหรือเปล่า
หลบหลบหลบ
พักกินข้าวก่อน โชเฟอร์ไม่ได้กินข้าวเช้า
พี่ทำไมกลับ ทำไมหันหัวกลับ
เดี๋ยวรอรอรอครับ
อ๋อ อ๋อนี่ไงทีมงานเรามาแล้วนะ
ต้าสิออกว่าท่านนะโก้
ไป
ตัวต้าสิออกมา ขายพันนะ
มาแล้วมาแล
มาแล้ว พี่เอียวเหร้อ
วเออ ไปไปโอเค ขันทางเงี้ยส่งสามชา แล้วก็ลงเดินขึ้นเลยขึ้นกับเขาไปตัว หรือว่าใจพี่เขากลับไปส่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ไปกับเขาเนี่ย
ไม่เรานั่งเรือไปกลับไปอีกรอบนึงได้ไหม
พี่เอียวขับหรือเปล่า พี่เอียว
ได้
พี่เอียว
มันหมดหรือเปล่าเนี่ยน้ำมาเนี่ย
พี่เอียวนั่นแหละ
ตะเบิกจอดจอดนี่แหละตะเบิก
เอ้ยพี่เอียว
ให้ให้เอ่อได้เล่นน้ำหน่อย ไปด้วย
ใครอ่ะ
ไปไป เฮ้ยสายชาร์จเอา ไปด้วยไปด้วย
ขี่เรือตามไปเลย
ฮะ
ขี่เรือตามตูดไปเลย
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวไปรับนั่นแหละชุดนั้นอีก
ก็ขี่เรือไป
ถือไว้ให้หน่อย
ตาย
แล้วแล้วพวกเขาทีมพวกเขาเรามาที่ยัง
ฮะ เรือน้ำไม่ใช่เหรอ
ได้
นี่ไงน้ำในรถ
เอาถึงแล้วเหรอ
กลับเลยกลับกลับลำรอ
นี่รถความเร็วสูง ถึงแล้วนี่ความเร็วสูง
ถึงแล้ว
เรือได้ลุงลุงกลับเรื่อยมันขึ้นเลยเรือออก
ก็เดี๋ยวให้พวกนั้นขับตามตูดเดี๋ยวค่อยแทงข้างก็ได้
มัน
มันไม่ได้ขับบนถนนเนี่ยมันไปในนาดิ
ไม่มันไปทางนู้นมันอ้อมไปดิ
รถนี่มัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาช่วยน้ำท่วมนะคะ นะคะ กำลังโคงของลงค่ะ
วางใส่วางนี่บ่
บ่บ่เพิ่มไปไหน
เดี๋ยวไว้ก่อน
นู่นค่ะน้ำ ตรงวัดก็ สูงอยู่นะคะ ส่วนมากจะท่วมแต่นาข้าวค่ะ
ในนาม ของ ชาวบ้านดงตะหมอกนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ การทุกท่านนะครับที่มาถึง ที่ประสบภัยน้ำท่วมบ้านดงหมอกหมู่ที่สามตำบลดงหมอกอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ซึ่งในขณะนี้นะครับชาวบ้านก็ยังคงไม่ได้ไปไหนนะครับก็ฝนก็ตกลงมา
ถอยมา
น้ำก็ท่วมถนนก็ไปไหนไม่ได้นอกจากจะมีผู้ใจบุญ ทุกท่านที่มาเยี่ยมแล้วก็มาให้กำลังใจก็ขอกราบขอบคุณทุก
น้ำใช่ไหม
ฮะ
ท่านที่
น้ำ
อะไรอ่ะ
ท่านยังไม่
น้ำลง
ทิ้งทอดทิ้ง
เออเดี๋ยวพี่ชาวบ้านเขาลงเอง เราไปหาข้าวกินไหมหรือว่าเราออกไปเลย
ที่ประสบภัยน้ำท่วมของทาง ชาวบ้าน
หาข้าวกินก่อน
นะครับก็ขอ
ไป
กินข้าวก่อนบ่
หาข้าวกินก่อน
ตรงไหนกินข้าว
ทุกท่านที่
ลูกน้ำน้ำ โอ้
ที่ นะครับที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์ ความเมตตาในทุกงานของท่านนะครับคงไม่ทิ้งกันนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับทุกทีมงานทุกองค์กรทุกหน่วยงานการกุศล ต่างๆนะครับ หลังจากที่ท่านลำเลียงของเสร็จแล้วก็ทางคณะกรรมการก็คงจะต้อง ถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นสักขีพยานในการขายของนะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแล้วก็ให้
เละ
เป็นกำลังใจ ชาวบ้านดงหมอนะครับเป็นอย่างสูงก็ขอกราบขอบพระคุณหน่วยงานของท่านนะครับ ท่านอยู่ที่ใดนะครับก็ ให้เป็นที่ได้ตรวจรายละเอียด ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในองค์กรของท่านนะครับขอบคุณครับ
ต้องเอาตามส้มนั่นล่ะ ย่ากินข้าวด้วยจ้ะเด้อกินข้าวบนทุกผู้ทุกคนมานั่งเดี๋ยวคนกันนั่งให้
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
ปลาร้าผมไม่กินนะครับ
ค่ะกินได้เขาพูด
ผมกินแต่ปลาแดกครับ
ปลาแดกกินได้บ่โอ้แต่ปลาร้ากินไม่ได้
ปลาร้ากินไม่ได้แต่แม่ตีครับ
เออใคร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 เนี่ยใครเนี่ย ไปกันได้ไปกันได้อันนี้ เอากินหน้า